แล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวิธีการก็คือเข้าไปที่ช่อง The Inner Studio กดติดตามสีแดงกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพียงเท่านี้ก็สามารถรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใช้ได้แล้วค่ะบ๊ายบาย 시 장이 계셨 비명 은 함성 이될 거야 라우 서프라이즈 도, 원 몬스 타이틀 짱 네가 가니 괴리 괴리 비친 날이 왜인 오케이？비.